มาค่ะ มาดูวิธีแกะขี้กุ้งง่ายๆกัน วิธีง่ายๆมาค่ะ ไปเจอกุ้งตัวใสๆจากตลาดจะซื้อมาทำกับข้าว ก็เลยจะเอาวิธีการแกะขี้กุ้งง่ายๆมาบอกเพื่อนๆกันค่ะ ใครรู้แล้วก็เฉยไว้เนาะ
วิธีการแกะไส้กุ้ง ง่ายๆเลยค่ะ นี่หาง ข้อที่หนึ่งข้อที่สอง แล้วก็ใช้ไม้จิ้มฟันจิ้ม ดึงมาแบบใจเย็นๆนะคะ ใจเย็นๆนะคะ ว้าย นี่ค่ะ หางหนึ่งสอง และระหว่างข้อมัน แล้วก็จิ้มลงไป แล้วค่อยๆดึงออกมา แล้วก็จะเจอเส้นขี้กุ้งเนี่ย ต้องค่อยๆดึงนะคะ วาย นี่ค่ะ ขี้มัน เดี๋ยวทำให้ดูใหม่อีกนะคะ หาง ข้อที่หนึ่งข้อที่สอง แล้วก็ไม้จิ้มฟัน แยงไประหว่าง ข้อมัน แล้วค่อยๆดึง นี่ค่ะไส้มัน ง่ายๆเลยค่ะ การดึงขี้กุ้ง อย่าไปนับหางมันนะคะเวลานับข้อที่สองเนี่ยตรงนี้หางมัน แล้วจะเห็นไหมหางมันแล้วก็ข้อที่หนึ่งข้อที่สองแล้วมันจะมีระหว่างข้อตรงเนี้ย หักลงอ่ะ แล้วเราก็เอาไม้จิ้มฟันเสียบเข้าไปอย่างเงี้ย แล้วค่อยๆดึงเห็นไหมคะเนี่ยขี้มัน จะดึงออกมาง่ายๆเลยค่ะ อันนี้ไม้จิ้มฟัน มันไม่เป็นใจ
ไม้จิ้มฟันมันหักแต่ไม่ยอมเปลี่ยน
ต้องใจเย็นถ้าใจร้อนมันจะขาดอย่างเงี้ย เนี่ยค่ะ
ขอบคุณที่รับชมรับฟังกันค่ะ วิดีโอนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านเป็นอย่างสูง และอย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะคะ ถ้าจะไม่ให้พลาดคลิปต่อไป มีเรื่องอะไรจะมาเล่ามาบอกกันอีกก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ